เกิดเหตุระทึกเมื่อค่ำวานนี้ที่สนามบินอู่ตะเภา อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง ขณะที่พนักงานประชาสัมพันธ์ของท่าอากาศยานอู่ตะเภาจังหวัดระยองได้ทำงานตามปกติได้มีโทรศัพท์ชายเสียงเป็นชาวต่างชาติได้โทรเข้ามาที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ขู่วางระเบิดภายในสนามบินเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์จึงเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านฉางจังหวัดระยองโดยมีร้อยตำรวจเอกอภิสิทธิ์พรหมบุญพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งไว้และได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามระดับชั้นส่วนทางสนามบินได้จัดเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดตรวจสอบนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่เดินทางเข้ามาในสนามบินอย่างละเอียดยังไม่พบสิ่งผิดปกติแต่อย่างใด News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สมนึกกรมพักบรรณาธิการข่าวภูมิภาค พลดาสุวรรณรายงาน